สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะพบกับครูปูอีกแล้วนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราประดิษฐ์พัดกระดาษกันนะคะ นักเรียนได้นำไปใช้ประโยชน์หรือไม่นะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ ครูจะมาสอนในเรื่องของ เครื่องมือ วัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ในงานประดิษฐ์กันค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ เรามาเรียนในเรื่องของเครื่องมือ วัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ในงานประดิษฐ์กันค่ะ งานประดิษฐ์ของใช้นะคะ ก็คือ ประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุในท้องถิ่นนะคะ เราจะต้องใช้เครื่องมือ วัสดุอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับลักษณะงานนะคะ เพื่อให้ได้ผลงานที่ มีคุณภาพนะคะ แล้วก็สำเร็จสมบูรณ์สวยงาม ประหยัดเวลา แล้วก็ประหยัดแรงงานในการทำงานค่ะ เครื่องมือวัสดุและอุปกรณ์ชิ้นแรกก็คือคัตเตอร์นั่นเองค่ะ คัตเตอร์นะคะ ลักษณะงานก็จะใช้สำหรับตัดหรือกรีดวัสดุบางๆนะคะ เช่น กระดาษพลาสติกชนิดแผ่นนะคะ ก็คือตัดหรือกรีดให้ขาดออกจากกันนะคะ ต่อมาค่ะ ก็คือมีดตัดค่ะ มีดตัดใช้ตัดกิ่งไม้ขนาดเล็กนะคะ ที่ไม่หนามากค่ะ เครื่องมือวัสดุและอุปกรณ์ต่อมาก็คือกรรไกรค่ะ กรรไกรนั้นใช้สำหรับตัดวัสดุบางๆนะคะ เช่น กระดาษพลาสติกชนิดแผ่น ใบไม้แห้ง ผ้า ก็จะต้องตัดให้ขาดออกจากกันใช่ไหมคะ ก็จะต้องใช้กรรไกรนี่ละค่ะ แล้วก็กรรไกรนะคะ เราควรที่จะเลือกให้เราจับได้ถนัดมือนะคะ อยู่ที่ว่ามือของเรานั้นเล็กหรือว่าใหญ่ใช่ไหมคะ เราก็ต้องเลือกกรรไกรให้เราจับถนัดมือนั่นเองนะคะ แล้วก็ควรที่จะเลือกให้เหมาะสมกับวัสดุที่จะตัดด้วยนะคะ เครื่องมือวัสดุอุปกรณ์ต่อมาก็คือค้อนนั่นเองค่ะ ค้อนนั้นนะคะจะใช้สำหรับตอกตะปูนะคะ เคาะ ทุบวัสดุต่างๆนะคะ ให้ได้รูปทรงหรือว่าให้ยึดติดกันนั่นเองค่ะ เครื่องมือวัสดุและอุปกรณ์ชิ้นต่อมานะคะ ก็คือคีมนั่นเองนะคะ คีมนั้นจะใช้สำหรับจับ ถอน บีบวัสดุต่างๆนะคะ เช่น ตะปู ลวดนะคะ ในส่วนของจับตะปูนะคะ หรือว่าจับลวด บีบลวดนะคะ ในส่วนของคีมนั่นเองค่ะ หรือว่าใช้สำหรับตัดลวดก็ได้นะคะ เรามาดูในส่วนของเครื่องมือวัสดุและอุปกรณ์ชิ้นต่อไปค่ะ ก็คือเลื่อยฉลุนั่นเองนะคะ เลื่อยฉลุจะใช้สำหรับเลื่อยฉลุลวดลาย หรือตัดแผ่นไม้บางๆนะคะ เพื่อให้ได้ตามแบบ แล้วก็ให้ได้ขนาดตามต้องการค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ในส่วนของเครื่องมือวัสดุและอุปกรณ์ค่ะ ก็คือกาวนั่นเองค่ะ กาวนั้นนะคะจะใช้สำหรับปะติดหรือยึดวัสดุให้ติดกันค่ะ กาวนั้นก็จะมีอยู่หลายชนิดนะคะ แต่ว่าเราควรเลือกใช้กาวให้เหมาะสมกับวัสดุนะคะที่เราจะนำไปติดนั่นเองค่ะ เช่น กาวลาเท็กซ์นะคะ ใช้ติดกระดาษ ผ้า ไม้ กาวพลังช้างนะคะ ใช้ติดพลาสติกนั่นเองนะคะ เราควรเลือกใช้ให้เหมาะสมกับวัสดุที่เราจะติดด้วยค่ะ เครื่องมือวัสดุและอุปกรณ์ในงานประดิษฐ์นั้นนะคะ ยังไม่หมดอีกนะคะ ก็คือ อุปกรณ์เครื่องเขียนค่ะ เช่น ดินสอนะคะ จะใช้สำหรับร่างภาพนะคะ ร่างภาพก็คือที่ครูเคยบอกไว้ใช่ไหมคะ ก็คือการร่างภาพสองมิติมองเห็นด้านกว้างแล้วก็ด้านยาว ส่วนภาพร่างสามมิติจะมองเห็นด้านกว้าง ด้านยาวแล้วก็สูงนั่นเองนะคะ ดินสอใช้ร่างภาพเพื่อออกแบบงานประดิษฐ์นะคะ ไม้บรรทัดนั้นใช้สำหรับวัดระยะค่ะ แล้วก็สีน้ำและพู่กันนะคะ ใช้สำหรับระบายสีให้เกิดความสวยงามค่ะ นักเรียนมาดูในเรื่องของกระบวนการของงานประดิษฐ์กันค่ะ กระบวนการของงานประดิษฐ์นั้นนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ กระบวนการนะคะ กระบวนการที่หนึ่งก็คือการกำหนดปัญหาและความต้องการนะคะ เป็นการกำหนดของใช้ที่จะประดิษฐ์นะคะ หรือว่ากำหนดว่าเราต้องการที่จะประดิษฐ์อะไรนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ กระบวนการที่สองก็คือการรวบรวมข้อมูลนะคะ การรวบรวมข้อมูลนั้นเป็นการรวบรวมความรู้เกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ และวิธีการประดิษฐ์ของใช้ที่กำหนดไว้นะคะ ก็คือเรากำหนดไว้ตั้งแต่กระบวนการที่หนึ่งนะคะ เราก็ไปรวบรวมข้อมูลที่ในส่วนของอาจจะเป็นจากในหนังสือหรืออินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ เรารวบรวมข้อมูลแล้วก็จดบันทึกไว้นะคะ ดูสิคะว่างานที่เราจะประดิษฐ์นั้นใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรนะคะ มีวิธีการทำอย่างไรนะคะ เราก็จดบันทึกไว้ค่ะ แล้วต่อมาเราก็เข้าสู่กระบวนการที่สามนะคะ ก็คือการออกแบบและลงมือสร้าง เมื่อเรารวบรวมข้อมูลเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ตัดสินใจว่าเราจะประดิษฐ์สิ่งนี้ใช่ไหมคะ เราก็ออกแบบเลยค่ะ โดยการร่างภาพของใช้ที่จะประดิษฐ์นะคะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยภาพร่างสองมิติใช่ไหมคะ มองเห็นด้านกว้างแล้วก็ด้านยาว แต่ถ้านักเรียนร่างภาพสามมิตินะคะ ก็จะมองเห็นด้านกว้าง ด้านยาว แล้วก็ด้านสูงค่ะ อยู่ที่ว่านักเรียนจะร่างภาพเป็นภาพร่างสามมิติหรือสองมิตินั่นเองค่ะ แล้วเราก็เตรียมวัสดุอุปกรณ์นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องลงมือปฏิบัติจนสำเร็จนั่นเองค่ะ เมื่อปฏิบัติสำเร็จแล้วนะคะ เราก็เข้าสู่กระบวนการที่สี่ค่ะ ก็คือการประเมินผลการทำงานนั่นเองนะคะ เราจะประเมินผลอย่างไรนะคะ กระบวนการสุดท้ายการประเมินผลนะคะ เป็นการตรวจสอบนะคะ หรือว่าตรวจดูว่าผลงานของเราที่เราประดิษฐ์สำเร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยหรือไม่ หรือว่ามีข้อบกพร่อง อย่างไรนะคะ แต่ถ้าพบข้อบกพร่องเราก็ต้องรีบทำการแก้ไขโดยทันทีนะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของกระบวนการของงานประดิษฐ์นั่นเองค่ะ มีทั้งหมด สี่ กระบวนการ หนึ่ง การกำหนดปัญหาและความต้องการ สอง การรวบรวมข้อมูล สาม การออกแบบและลงมือสร้าง สี่ การประเมินผลนั่นเองค่ะ นักเรียนนำหนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเปิดไปที่หน้าที่ หกสิบ ค่ะ วันนี้ครูจะพานักเรียนทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะคะ ข้อที่สี่ นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพ เครื่องมือ วัสดุและอุปกรณ์ให้สัมพันธ์กับลักษณะงาน แล้วตอบคำถามค่ะ ซ้ายมือคือเครื่องมือ วัสดุและอุปกรณ์ ขวามือ ลักษณะงานค่ะ ดินสอใช้ร่างภาพเพื่อออกแบบ นักเรียนควรใช้ไม้บรรทัดนะคะ ในการโยงเส้นค่ะ เพราะเส้นจะได้ตรงนั่นเองค่ะ ภาพที่สองนะคะ ปืนยิงกาวหรือปืนกาวซิลิโคนนะคะ ใช้ติดวัสดุ กรรไกรใช้ตัดกระดาษ ไม้บรรทัดใช้วัดระยะ คัตเตอร์ใช้กรีดกระดาษให้ขาดออกจากกัน คีมใช้จับบีบวัสดุ เลื่อยฉลุใช้เลื่อยไม้แผ่นบางๆ ส่วนค้อนนะคะใช้ตอกเคาะวัสดุค่ะ เรามาตอบคำถามกันค่ะ การใช้เครื่องมือวัสดุและอุปกรณ์ได้ตรงกับลักษณะงานมีประโยชน์อย่างไร ข้อความแรก ประหยัดเวลาและประหยัดแรงงาน ข้อความที่สอง ผลงานมีคุณภาพ เครื่องมือวัสดุและอุปกรณ์ไม่ชำรุดเสียหาย ข้อความที่ถูกต้องก็คือข้อความที่สองค่ะ ผลงานมีคุณภาพ เครื่องมือ วัสดุและอุปกรณ์ไม่ชำรุดเสียหายค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้าที่ หกสิบสอง ค่ะ ข้อที่ห้า นักเรียนนำคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้สัมพันธ์กับกระบวนการงานประดิษฐ์ค่ะ คำว่าการกำหนดปัญหาและความต้องการ การรวบรวมข้อมูล การลงมือสร้าง แล้วก็การประเมินผลนะคะ เรามาดูข้อแรกกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง คิดว่าสิ่งของที่เราจะทำคืออะไรนะคะ ตรงกับกระบวนการอะไรเอ่ย คำตอบก็คือการกำหนดปัญหาและความต้องการค่ะ ข้อที่สอง ของใช้ที่จะทำมีลักษณะอย่างไร ใช้วัสดุชนิดใดทำ มีวิธีการทำอย่างไรนะคะ ตรงกับกระบวนการก็คือ การรวบรวมข้อมูลค่ะ ข้อที่สาม ร่างภาพของใช้ที่จะทำให้เตรียมวัสดุอุปกรณ์แล้วลงมือปฏิบัติจนสำเร็จนะคะ ข้อนี้ตรงกับกระบวนการก็คือ การลงมือสร้างค่ะ สุดท้ายข้อที่สี่นะคะ ตรวจดูผลงานว่ามีข้อบกพร่องหรือไม่ ถ้ามีข้อบกพร่องจะได้แก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้นนะคะ ข้อนี้ก็คือการประเมินผลนั่นเองค่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดหน้าสุดท้ายของวันนี้ก็คือหน้าที่ หกสิบสาม ค่ะ นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องว่าง หน้าคำตอบที่สรุปความรู้เรื่องการประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุในท้องถิ่นได้ถูกต้องนะคะ ข้อแรกหรือว่าข้อความแรกนะคะ การประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุในท้องถิ่นตามขั้นตอนที่ถูกต้อง ใช้วัสดุอุปกรณ์ เครื่องมือ ตรงตามลักษณะงาน ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้ผลงานที่มีคุณภาพและยืดอายุการใช้งานของวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือ ข้อความที่สองค่ะ การประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุในท้องถิ่นตามขั้นตอน ควรออกแบบให้สวยงาม มีเอกลักษณ์ ใช้เวลาในการประดิษฐ์นานเพื่อให้ผลงานมีคุณภาพนะคะ นี่จะเป็นสองข้อความนะคะ แต่ว่าข้อความที่ถูกต้องก็คือข้อความที่หนึ่งนั่นเองนะคะ ก็คือการประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุในท้องถิ่นตามขั้นตอนที่ถูกต้อง ใช้วัสดุอุปกรณ์เครื่องมือตรงตามลักษณะงาน ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย ได้ผลงานที่มีคุณภาพและยืดอายุการใช้งานของวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือค่ะ นี่ก็จะเป็นเนื้อหาแล้วก็แบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ นักเรียนทำให้เสร็จนะคะ แล้วก็ในส่วนของแบบทดสอบแต่ละสัปดาห์นะคะ ก็ทำแล้วหรือยังนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ทำนะคะ นักเรียนก็ไปทำด้วยนะคะใน Google Form นะคะ แล้วก็วันนี้ครูปูก็ต้องขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ